ผู้ว่าธปท.ห่วงเรื่องเงินบาทแข็งเร็ว สั่งตรวจเข้มการทำธุรกรรมซื้อขายดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เงินบาทแข็งค่าอย่างรวดเร็วค่ะ ล่าสุดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ไม่นิ่งนอนใจ พร้อมกับเปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม เงินบาทแข็งค่าขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีสาเหตุหลักมาจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ค่าเงินบาทยังได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากปัจจัยเฉพาะภายในประเทศ เช่นปัจจัยในช่วงท้ายปีที่ทำให้มีเงินไหลเข้าสูงขึ้น ทั้งจากการท่องเที่ยวและการส่งออก รวมทั้งเงินทุนที่ไหลเข้ามาลงทุนในหุ้นและพันธบัตร และยังมีธุรกรรมจากกลุ่มผู้ค้าทองคำที่มีปริมาณธุรกรรมขายเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อเงินบาทเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยธปท.ค่ะจึงเข้ามาดูแลค่าเงินบาทและคุมเข้มธุรกรรมการขายเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อเงินบาทของธุรกิจทองคำ โดยได้สั่งการให้ธนาคารพาณิชย์ตรวจสอบเอกสารในการทำธุรกรรมขายเงินตราต่างประเทศ เพื่อแลกเงินบาทของธุรกิจทองคำอย่างเข้มงวด และอยู่ระหว่างการขอให้ออกประกาศกระทรวงการคลัง เพื่อให้อำนาจในการเรียกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ จากผู้ค้าทองคำรายใหญ่ พร้อมกำกับธุรกรรมการขายเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อเป็นเงินบาทนอกจากนี้ค่ะธปท.ได้หารือกับกระทรวงการคลังเพื่อขอให้มีหน่วยงานที่เหมาะสมเข้ากำกับดูแลธุรกิจทองคำโดยเฉพาะการซื้อขายทองคำออนไลน์ อีกทั้งธปท.ค่ะจะเข้าตรวจสอบการทำธุรกรรมขายเงินตราต่างประเทศเพื่อซื้อเงินบาท ป้องกันการนำเงินเข้าประเทศที่ไม่พึงประสงค์ หรือไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจปกติ และโอนเงินของบุคคลธรรมดา โดยจะให้ธนาคารพาณิชย์ค่ะตรวจสอบการไหลเข้าของเงินตราต่างประเทศอย่างเคร่งครัดอีกด้วย